สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า จ้า มากินเย็นตาโฟน้ำยายติ๋วด้วยจ้าเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกจ้า ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจยายติ๋วจ้า ขอบคุณทุกเม้นด้วยนะคะ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะซะมื้อนี้ อยากนั่นพริกไทยมาปรุงกันจ้าเย็นตาโฟเส้นหมี่และจ้ะหมี่เหลือง พริกไทยนี่ยายโขลกเองนะคะ แต่ใส่ขวดพริกไทยจ้ะ เจียวกระเทียมเบิดเจ๊ติ๋วใส่หอมทอดนี่ล่ะ ของมักเนาะค่ะเนาะ อืม ทอดเอง อ่ะ มือจับเลย ใส่เยอะๆเลยของเราทอดเอง <laughs> ขวดน้ำปลาเฮาอยู่ใส่เนาะโต๊ะอยู่โต๊ะนี่ หายละ อยู่ข้างนอก อ่า พริกก็สองช้อนนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำยายติ๋วจ้า เย็นตาโฟจะบ่มีผักเด้อหอมนี่ยายก็ซอยใส่เองจ้า เออหอมบ้านเราเองนะคะ เย็นตาโฟเส้นหมี่ทนใส่เอาเอาเส้นใหญ่ว่าซั่น เออเดี๋ยวแม่ชิมมันก่อน แล้วก็จะมีนี่จ้ะแคบหมูแก้ว แคบหมูแก้ว ถ้านั่นเอาสร้างเส้นใหญ่ว่าซั่นก็ได้น้อยหน่อยเส้นจ้ะ อันนี้ยายติ๋วก็มาลวกมาม่าแบ่งกันกับลูกคนละครึ่งจ้ะ อืมนี่ มีเหลืองก็จะได้พอประมาณนี้จ้ะ อืม มีเหลืองกันหน่อยคือกัน แต่แต่ว่าเครื่องนี่เน้นเลยจ้ะ เครื่องเย็นตาโฟร้านนี่เน้นเลย จ้ะนี่แซ่บแต่ก่อนก็เคยเฮ็ดงานนำกันเลยล่ะกับแม่ติ๋วจ้ะเพิ่นเป็นเฒ่าแก่แม่ติ๋วจ้ะเดี๋ยวนี้เพิ่นซ่าแล้วเพิ่นมาขายเย็นตาโฟลูกสาวเพิ่น แม่ก็มาขายซอยลูก จ้ะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเฒ่าแก่เป็นหัวหน้ายายติ๋วนี่ล่ะแต่กี้น่ะ อืม เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดของขาย อ่า เครื่องเน้นๆเลย มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันจ้ะสุขุสุคน อืมบ่ต้องเติมน้ำปลาละ นัวพอดี จ้ะ เส้นหมี่เหลืองนะคะเย็นตาโฟหมี่เหลือง อืม ยายหวานทวงนี่นี่ ลืมกินขนมจ้ะ อืม ขนมยายติ๋ว นี่คือก่อนอาหารนะคะ หลังอาหารเนี่ย ห้าเม็ด แซ่บอยู่จ้ะ เต้าหู้ทอด ห้าสิบบาทคุ้มจ้ะ น้องพาวเอากับยายไหมกินกับข้าวเอออิ่มอิ่มแล้วเหรอ
หนูอิ่มแล้วหนูกินสาหร่ายเล่น
อ๋อ อ่า ถ้าจะกินแคบหมูก็มาหยิบเอากับยายนะ เข้าใจไหมลูก
ค่ะ เอ้ยมันหัก อืม
หอมยายซอยซะเอง น้ำเย็นตาโฟเฮ็ดน้ำเฮ็ดเข้มข้น แบบ เลือดกับก้อนใหญ่สะใจสิเลย หมูกรอบก็เป็นชิ้นใหญ่ๆสิเลยจ้ะ หมูทอด หมูกรอบนี่เพิ่นใส่หนวดเป็นเส้นจั่งซี้เอาจ้ะ เอาหนวดมัน
กินน้ำเยอะๆนะเพราะว่ากินสาหร่าย
แซ่บจ้ะ ปรุงซีดซัดเลย น้องพากินไหมล่ะแคบหมู เอาไหม อยากกินไหมยายจะแบ่งให้
แบ่งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูกินสาหร่ายแล้วมันเค็มอยู่
มา อ่ะ มา
เดี๋ยวหนูเอาไปให้ป้ามัดยาให้
อืม พริกป่นยายเขือเอาซีดซาดเลยสองซ้อนสองซ้อนซ่า
ไปเดี๋ยวค่อยกิน
ลวงวะเลยจ้ะ ยายขอสิบนาทีเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันสิบนาทีจ้ะฮะ เออมึงเห็นปะนี่ ปากยายนี่เป็นมุมเป็นเมาเบิดหนึ่งทั้งดังนี่ มันก็สิไข่จ้ะ แมสเด้เฮาใส่แมส หายใจเกือบบ่ได้ ครอบย่านตายเนาะไผก็ได้ ต่างคนต่างย่านกัน ของก็ขายยาก ร้านค้าเราได้เอาเชือกขึงไว้ให้คนซื้ออยู่ข้างนอก เงินรับเข้ามาตะกร้ายื่นรับเข้ามาแอลกอฮอล์ฉีด เรื่องคนมาห้องหาบ้านเจ้าเป็นโควิดบอกคือเสือกกันนะ บ่ข้อยกันโควิดซั่นเนาะ กันโควิดเข้ามาหาข้อย <laughs> จากแต่ก่อน เคยขายของได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ ขายของได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ ไผบ่อดบ่ออม ในยุคนี้อยู่ยากจ้ะ กินเล่นเที่ยว เบิด อืม ยายติ๋วจะจะกินเบิดนี่ละจ้ะ มันก็ถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะอืม แต่ว่าคลิปยาวแล้วยายติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า love love จ้าทุกคนบ๊ายบาย